อ่ะน้องครับบานนี่มาเบิ่งตกปลาบานนี่ ปลานิลครับพี่น้องมันปลานิลครับปลานิล นิลหรือดุกดุกหรือนิล มาเบิ่งมาเบิ่งบานนี่ เอาอีกรอบนึงเอามาใส่สวยสวยเลยเราทวนน้ำมาแล้วบานนี้อาดลาด เออ มาแล้วครับพี่น้องมันแต้มที่สี่ จังโอ้ยสุดยอดเลยใส่ฝ่ามือครับบักกลางจางมันเลยนะ ป๊าดโธ่ โอ้ยสวยงามเลยครับปลานิลครับ แต่ว่าหมายบ่บอก ท่านบอกหมายแตกไม่บ่บอก สุดยอดสุดยอดโอ้ย หมายบ่บอกครับพี่น้องครับขออนุญาตทุบหมายไปซะก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันหมายแตกนี่งานเข่าเลยครับพี่น้องบ้านนี่ งามงามงาม ท่านบอกนี่หมายแตกแต่สิไปกินจังไดบาดนี้สิไปหาใส่กินมันก็บ่ได้แล้วเนาะขออุบหมายไปซะก่อนเด้อบ่แม่นหวงดอก แต่ว่าขอกินซะก่อนช่วงนี้เดี๋ยวสิบอกที่หลังครับว่ามันเป็นหมายใด เออ คัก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  เอา ชมกันต่อครับพี่น้องครับ เอามาเบิ่งอีกแค่โตครับพี่น้องมาเนี่ยเอา อยู่ปะ สวยงามเลยแบบนี้ เออ ฮะแมน ใหญ่ขายหน้าขายตาว้ายกำหัวมีดหาง <laughs> กำหัวมีดหาง
ใส่แว่นใส่แว่นกินลงคอรถ
เออ ใส่แว่น กำหัวมีดหางรุ่นนี่เอา ถือว่าได้ ถือว่าบักรุ่นผ้าหลัง
พลังพลัง
เออ
พอดีทอด
ถือว่ารุ่นผ้าหลังเอา
ต่อต่อ
รุ่นต่อครับพี่น้องครับอ้าวเงาไปเงาไป ขออยากตีเบ็ดสักก่อนเด้อบัดนี้ มาเอาลองเบิ่งบัดเอา คันพ้นคันแรกคันแดงครับ เบิ่งบัดมันตอดแล้วเด้อยิกยิกอยู่หั่น เบิ่งลองเบิ่ง เอาเบิ่งบ่อยู่บ่ เป็นแนวนั้น เพิ่นมีปฏิกิริยาไหม เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังใจเย็น
อันนี้รถหยัง
รถเอนั่นปูนเด้ เทปูนเด้ เออ รถเทปูนสูง ชั้นสูง
คือจะอยู่ให้เนาะเมื่อกี้เนาะ คือ
แม่น
ไปบ่ทัน
โอ้ย บ่แม่นดอกว่าไปบ่ทัน มันตอด
ตอดซื่อๆ เนาะๆ
แม่น ตอดซื่อ
ติดจังได๋มันก็ต้อง
แม่น เดี๋ยวมันก็มา เชื่อนี่เพียง เอาไป เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง มาเอา
ไปตรงนู้นเอาบรรยากาศเลย
มา เบิ่งแล้วครับ มีปฏิกิริยาอีกขั้นสองครับพี่น้อง บัดนี้เอา หันดึงยิกๆ มันเบิ่ง เป็นแนวใด สิคือเก่า เอาแม่ อยู่เนี่ย อยู่แท้ เออ อยู่แท้ เออ เพราะว่ามันยิกหลายเที่ยแล้ว วาดนั่นอยู่ สิเหลือบ่ เอา เบิ่งหน้าน้ำ สิเหลือบ่ มา แต่ว่าขออุบหมายซะก่อนเด้อครับพี่น้อง ผมบ่กล้าบอกหมาย เนื่องจากว่ามันขอกิน เฮ้ย ใหญ่บ่ โอ้ย มีหยังวะ ติดหยังมาบัดนี้ โอ้ย มาฮอดไม้บัดนี้ มันติดไม้มานำสะพอมัน เอา เอ้ย แม่นหยังบัดนี้ โอ้ย กำหัวมิดหางอีกแล้ว สวยใส่แว่นอีกแล้ว <laughs> เอา ให้เก็บไปซะก่อน
ถือว่านับแต้ม
เออ ถือว่านับแต้มซะก่อน เออ รุ่นผ่าหลังครับ กำลังสวย รุ่นนี้ก็ได้ กินได้อยู่ดอก ทอดกรอบๆ เอาไหม ถิ่มนี่ซะก่อน เอาคันพุ้นซะก่อนเว้ย นี่ คันน้อยนี่ เออ โอ้ ใส่แว่นนี่หลายอยู่คือกันนี่ นี่ ธรรมดาบ่ธรรมดา
ใส่ตึงมันต้องกด
สายย้อนล่ะ เอาแล้ว เอาแล้ว สายย้อนมาแล้ว ได้เรื่อง แนวนี้ได้เรื่อง ถิ่มซะก่อน ถิ่มซะก่อน เอาต้นซะก่อน ได้เรื่องแล้วนี่ สายย้อนมาแล้วนี่ นี่ละ นี่ละ อึ๊บ นั่น ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ โอ้ย สร้างว่าแท้ ฮะ
เฮ้ย ได้เยอะยังโอ้ นอนแต่ว่า
มาแล้วสไนเปอร์มาอีกแล้วโอ้กำ ใส่แว่นคือเก่า
กำหัวมีหาง
กำหัวมีหาง
นี่ได้ผมใส่มากเลย
กำหัวมีหาง
จะได้เปิดอะไรวะ
กำหัวมีหาง นี่ขั้นน้อยนี่ไหม ดึงแล้วหันนี่ยุบยุบนี่ นี่ จังไดวะนี่ มาแท้เอาแท้
กำลังกอดกำลังกอด
เออ เอาแท้เอาแท้
นะพวกนี้เรามา เราตามน้ำนี่
เออเออ
เพราะว่าปลาออกเลย เวลาเรา
เอาอยู่ อยู่อยู่ตัวนี้อยู่แท้ ฟาดไปคุณพี่น้อง อยู่แท้ตัวนี้อยู่แท้ แม่นว่า อ่ะพี่น้อง
ซ้ำที่ไอ้ถ่ายคลิปอยู่ที่หันน่ะเบ็ดเป็นร้อย
<laughs>
โอ้ ผู้ใดกินกัน ถ่าย
ไทยเนี่ย
<coughs> มีแต่คนเจ้าของเนี่ย
เออ
มีแต่หมู่มีแต่พวกกันเนี่ย
เอาวิดีโอนี่ อาจสิยาวแน่พี่น้องอดทนเบิ่งเอาเด้อ ช่วยกันเบิ่งคลิปแน่พี่น้องเลย
ฝนบ่ตกแต่ฝนมันตกมาจังหน่อยเนาะ ดีกว่าเลย
แม่
เห็นบ่ขึ้นน้ำมาหัน
พูดเพิ่นตักน้ำหดสวนเซย
บรรยากาศเรา
บรรยากาศ
ไม้หูอยู่ดอก แถวนี้เนาะ
หมายบ่บอกไผสิฮู้ก็ฮู้โลดบ่บอก เอาไว้ หากินซะก่อนบ่แม่นว่าขี้เหนียวดอกขอให้กินมันจุซะก่อน เออจักสิมาบอกหมายทีหลัง เออ บ่แม่นว่าขี้เหนียวดอก
คอมเมนต์มาหลายๆ อยาก
อยากฮู้ว่าหมายตรงใดคอมเมนต์มาหลายๆซะก่อน เออ ผู้ติดตามมาหลายๆเดี๋ยวสิบอกหมายว่าหม่องใด โอ้ยขยันขนาด
เราปลูกผักงามเนาะ
เออ แม่ที่ดิน300ไร่ยกให้เราเบิดแล้วนี่ <laughs> ให้ลาวปลูกฮั้วปลูกสวนเนาะ เลียบคลอง ยาวอาลาดฮอด คันลาวปลูกในน้ำได้ ลาวสิปลูกพุ่นเด้นี่ <laughs> ต้นบักฮุ่งบักอันเนี่ย กล้วย พวกข้าวโพงข้าวโพดเนาะ แล้วก็มีฮอดถั่วบ่เนี่ย ลาวปลูกไว้
ถั่วข้าง
แม่น ลาวปลูกไว้หลายอยู่ เบิ่งบ้านนี่ คันนั่นน่ะ คันสองอ่ะ ฝั่งทางพุ้นน่ะ
นิ่ง
คือนิ่งบัดนี้ จังใด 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 ตอดบ่ จังใด เอ้ย อยู่ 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 อุ้ย สวย เอา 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 อยู่บ่ อยู่ อยู่ นะ โอ้ย ทวนน้ำมาคักแท้ โอ้ย กำหัวมิดหางอีกแล้วนี่ ว้าบ โอ้ย เกาะท้องบ่แนวเนี่ย กำหัวมิดหางอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ เฮ้ย เกาะท้อง เกาะท้อง เอา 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 ปลดครับพี่น้องครับบัดนี้